สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวยนะครับ วันนี้เราพามาชมพานำเสนอรถขุดเล็กนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ และตอบโจทย์การใช้งานที่ว่องไวรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับผมกับรถขุดเล็ก Takeushi ลูกค้าท่านใดอาจจะไม่เคยไม่ค่อยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่นะครับ แต่รถขุดรุ่นนี้ก็มีทำตลาดในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ซึ่งออกเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวกรถแบรนด์ญี่ปุ่นดังๆ นั่นก็คือแบรนด์โคมัสุนั่นเองนะครับ อะไหล่ใช้ด้วยกันได้เลยนะครับผมลูกค้าซื้อไปไม่ต้องกลัวว่าการซ่อมบำรุงจะยุ่งยากนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าไม่ยุ่งยากแน่นอน เพราะว่าอะไหล่เป็นตัวเดียวกับแบรนด์โคมัสุเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้สวยๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เป็น sizing ขนาด ห้า ตันนะครับ boom arm ยาวสวยนะครับ สีเป็นสีขาวเดิม ตัดสีแดงแล้วก็ตัดสีดำนะครับผม คันนี้มาพร้อมในกับตู้เก๋งสวยๆเลยนะครับ กระจกครบทุกบานเลยนะครับ ก็ตู้เก๋งสภาพสวยทีเดียว boom arm ยาวสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆนะครับ บุงกีเขาก็หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ฟันสีซีกครบเลย บุงกีก็ถือว่ายังสวยโอเคเลยนะครับ ระบบการทำงานบอกได้เลยว่าลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดทำงานไว คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยทีเดียว เพราะได้เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับผม ถัดมาดู body ของเขานะครับ body คันนี้เป็น body ทรงมนๆหน่อยนะครับ ท้ายก็ออกจะมนๆนะครับ ซึ่งดีไซน์ดีไซน์ค่อนข้างทันสมัยเลยทีเดียว ตัดด้วยขอบแดงทางด้านล่างของตัวรถนะครับ ภายในห้องคนขับก็ให้การนั่งที่สะดวกสบายนะครับ การจัดวางอะไรดูโอเคเลยทีเดียว control สั้นนะครับ จะอยู่ข้างๆมือของของคนขับนะครับ การใช้งานบอกได้เลยว่าคล่องมือเลยทีเดียว ให้การขับที่ค่อนข้างสบายและ control นิ่มมากเลยทีเดียว หน้าจอใช้ได้ปกติเลยนะครับ ผมมีเกจวัดน้ำมัน เกจสภาพสวยนะครับ ค่อนข้างนั่งสบาย การจัดวางห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว ตัวเดินทั้งสองข้างจะอยู่ทางด้านหน้าของคนขับนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นลักษณะภายในตู้เก๋งนะครับ ถัดมามาดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังฝากระโปรงก็เป็นสีขาวนะครับ ตัดสีแดงทางด้านล่างนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เดิมๆเลยทีเดียว ระบบเป็นปั๊มนิ้วนะครับ การทำงานไว ด้านข้างฝั่งตัวรถก็เป็นสีขาวตัดสีแดงเช่นเดิม ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างโซ่แท็กเหล็ก สภาพสวย และใบมีดด้านหน้าใช้งานได้เลยทีเดียว การเดินเหินอะไรว่องไวรวดเร็วซ้ายขวาปกติเลยทีเดียว และคันนี้ Takeushi TB หนึ่งห้าศูนย์ ออกใหม่มือหนึ่งราคาประมาณล้านกว่าบาทนะครับ ราคาล้านกว่าบาท แต่ลูกค้าซื้อกับทางร้านสองรถสวย ทางร้านสองรถสวยเสนอขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้า ฟังไม่ผิดนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดราคาไม่แพง และได้เป็นรุ่นใหม่มีเก๋งสวยๆ เพราะ พร้อมเลยทีเดียว สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามจับจองกันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับผม และคุณจะไม่พลาดรถขุดคันนี้นะครับ ท่านใดที่อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมเราก็ ลงไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับ ทางร้านสองรถสวยเราสามารถจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ สามารถจัดส่งสินค้าให้ลูกค้า ได้ทั่วประเทศนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถก็สามารถโทร video call conference มาดูรถชมกันแบบ real time กันได้เลยนะครับ ผมติดต่อฝ่ายเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ เราพร้อมยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับผม ก่อนจากกันไปลูกค้าทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วครั้งหน้าผมจะมานำเสนอรถขุดยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรก็ อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ